บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ผู้ค้นคว้าเพาะพันธุ์หลินจือรากและดอก หก สายพันธุ์ นำมาผลิตเป็นยาแผนโบราณ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ผสมหลินจือเพื่อสุขภาพ และได้ทำการสร้างแผนประกอบการธุรกิจระยะยาว ตามทัศนะที่ได้วางไว้อย่างมั่นคง โดยผ่านระบบการตลาดแบบเครือข่ายที่ถูกต้องอย่างบูรณาการ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แผนการตลาดที่เป็นธรรม ในการทำให้เป็นที่ยอมรับของปวงชน เพื่อความรุ่งเรืองของโลกธุรกิจสมัยใหม่ บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ก่อกำเนิดขึ้นตามนโยบายโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ ภายใต้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจสามฝ่ายของสามประเทศ คือ ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เกิดจากความร่วมมือระหว่างนายสาเลมอันนดี นักธุรกิจชาวไทย อดีตรองประธานหอการค้าจังหวัดปัตตานีฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายอุตสาหกรรม และคณะกรรมการบริหารสภาธุรกิจ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ กับมิสเตอร์เลียวซุนเสง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีน เป็นผู้พิสมัยคุณสมบัติทางยาของสมุนไพรชั้นยอดทุกชนิด ได้ทำการวิจัยค้นคว้าเพื่อคัดสรรหลินจือสายพันธุ์ชั้นดีที่อุดมไปด้วยสารออกฤทธิ์สรรพคุณทางยา จากภูมิปัญญาจีนโบราณ ผู้ไขปริศนาความลี้ลับภูมิปัญญาจีนโบราณ ของราชาสมุนไพรหลินจือรากและดอก หก สายพันธุ์ ซึ่งเป็นของที่หายากมีคุณค่าสูง ชาวจีนโบราณยกย่องนับถือให้หลินจือเป็นเห็ดสิริมงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตและโชคลาภแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด มีฐานการผลิตอยู่ ณ เมืองอัลลอสตา รัฐเคดา ทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย หรือตอนใต้ของประเทศไทย ห่างจากชายแดนไทยด่านอำเภอสะเดา สิบแปด กิโลเมตร ที่เรียกว่าโมเดิร์นฟาร์ม ได้เพาะพันธุ์หลินจือในโรงเพาะเลี้ยงที่ทันสมัย และใหญ่ที่สุดในโลก วิธีการเพาะเลี้ยงจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ และคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติ ส่งผลให้เพาะเลี้ยงหลินจือได้คุณภาพสูง สามารถรักษาคุณสมบัติทางยาอย่างครบถ้วน Gano Excel ได้ทุ่มทุนมหาศาลในทุกทิศทางเพื่อดำเนินงานค้นคว้าและพัฒนากระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยและให้ความสำคัญกับการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเลี้ยง ขั้นตอนการคัดสรรหลินจือทุกดอกที่สมบูรณ์จนถึงขั้นตอนการแปรรูปโดยนำมาสกัดบรรจุแคปซูลด้วยกรรมวิธีสมัยใหม่ตามกระบวนการผลิตยาแผนโบราณที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี เป็นการรับรองคุณภาพในระดับสากลขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณมีคุณสมบัติสรรพคุณทางยาบำรุงร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วยสร้างความสมดุลให้แก่ร่างกายทำให้ระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจและระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้นอย่างมีประสิทธิผลจริงสามารถร่วมใช้บำบัดควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันหรือตามแนวทางการแพทย์องค์รวมและแนวทางการแพทย์ทางเลือกตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกด้วยวิสัยทัศน์ของกรมที่กล่าวว่า มุ่งมั่นพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อการพึ่งตนเองของชาวไทยและชาวโลก บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดมีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครมีคลังสินค้าอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเพื่อบริการสินค้าให้ศูนย์จำหน่ายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศโดยการบริหารงานอย่างมืออาชีพที่พร้อมอุทิศตนเพื่อให้สมาชิกได้รับการบริการที่สะดวกสบายรวมถึงข้อมูลข่าวสารและคำแนะนำที่มีประโยชน์ให้แก่ผู้มาใช้บริการพร้อมทั้งสนับสนุนให้ผู้ร่วมธุรกิจทุกคนมีโอกาสก้าวไปสู่จุดสูงสุดของการประกอบอาชีพ โดยจัดแบ่งผลิตภัณฑ์เป็นหมวดหมู่ดังต่อไปนี้หมวดแรกเป็นหมวดยาแผนโบราณ หมวดอาหารเสริมและเครื่องดื่มสำเร็จรูปเพื่อสุขภาพ หมวดที่สองเป็นหมวดการดูแลร่างกายประจำวัน หมวดความงามดูแลผิวพรรณกลุ่มผลิตภัณฑ์ G Beauty ที่มีส่วนผสมด้วยคุณค่าจากหลินจือรากและดอก หก สายพันธุ์ นับเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายที่มีความเป็นมาตรฐานมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางได้สร้างระบบธุรกิจครบวงจรโดยผลิตวัตถุดิบเอง เพาะเลี้ยงเองแปรรูปเองและจัดจำหน่ายโดยมอบโอกาสให้สมาชิกเพียงเท่านั้นเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบใหม่ที่สามารถเติบโตกลายเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้จัดจำหน่ายในราคายุติธรรมประสิทธิภาพของสินค้าที่มีคุณภาพเหนือกว่าราคาและสรรพคุณเหนือกว่าคำบรรยายด้วยแผนธุรกิจที่เอื้อสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้บริโภคเป็นอย่างสูง ภายใต้การบริหารของ ซี อี โอ สาเลมอันนดี ที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าขออุทิศตน บริหารบริษัท Gano Excel โดยขอยึดมั่นเอาความดีงามทั้งหลายทั้งปวง มาปฏิบัติมาบริหารตามนโยบายคุณธรรมนำธุรกิจ และสุขภาพนำการตลาดตามปรัชญาและแนวความคิดของท่านสินแสเลียวซุนเสงที่กล่าวว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้น สิ่งที่สำคัญคือสุขภาพต้องแข็งแรงก่อนเป็นเบื้องต้น และการได้เข้ามามีส่วนร่วมทางธุรกิจของสมาชิกให้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เครือข่ายองค์กรภายใต้ระบบแผนการตลาดที่เอื้อประโยชน์ต่อทุกฝ่ายอย่างแท้จริงจนได้รับความไว้วางใจและความภาคภูมิใจของมวลสมาชิก ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา บริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดได้รับความร่วมมือจากสมาชิกทั่วประเทศ ในนามคณะผู้บริหารกองทัพสีเทา ช่วยสร้างรากฐานสายใยของเครือข่ายอย่างมีระบบอย่างเป็นรูปธรรมได้รับความสนใจความประทับใจและความเชื่อมั่นจากมวลสมาชิกจนเป็นแรงผลักดันให้บริษัทและเครือข่ายองค์กรสมาชิกสามารถขยายการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเมื่อเกิดภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจได้ทุกครั้งตลอดมา ด้วยยุทธศาสตร์การดำเนินธุรกิจเครือข่ายงานบุญ ที่ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทย เป็นทีมบริหารที่มีวิสัยทัศน์ไม่เคยหยุดนิ่งมีความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีมเต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ที่ทรงพลังเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพเพื่อสร้างรากฐานที่ดีให้แก่มวลสมาชิกทุกระดับทุกสังคมและทุกสาขาอาชีพตั้งแต่ชนบทสู่มหานครใหญ่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ด้วยคำมั่นสัญญา ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า Gano Excel ขอเป็นทางเลือกใหม่ ที่มีความพร้อมอย่างแท้จริง เพื่อมอบโอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่มวลสมาชิกและคนไทยทุกคนบรรลุสู่เป้าหมายทั้งด้านสุขภาพอาชีพความสำเร็จ ความสุขและความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายแห่งโลกอนาคต ธุรกิจกาโน่ โตไปด้วยกัน